แล้วก็พยายามจะให้ถอยจากที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ทั้งสองฝ่ายก็คือไม่อยากให้อยู่ใกล้เพราะว่ามันก็มีเวลาพลทหารต่างๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะแสดงท่าทีกิริยาอะไรแล้วถ้ามันเกิดความไม่พึงพอใจกันแล้วเกิดสัญญาณอะไรสักอย่างที่เป็นความรุนแรงเกิดขึ้นมันจะบานปลายและกลายเป็นสงครามได้ผมจึงให้ถอยออกจากแต่ละจุดไม่ได้หมายความว่าถอยให้เขามายึดนะครับถอยเพื่อจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้านะครับแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้ เราเสพสื่อก็ดีหรือเราพิจารณาหรือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ควรจะพิจารณาอย่างใช้สติความรอบคอบนะครับ เรามีหน้าที่อย่างเดียวเรารักษาอธิปไตยของประเทศเราหลีกเลี่ยงการที่จะใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหานะครับแล้วเราพยายามจะลดเงื่อนไขที่จะสร้างให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยจริงๆตอนที่เกิดดราม่าขึ้นเนี่ยทางท่านแม่ทัพภาคที่2ท่านก็ได้แก้ไขไปยังต้นข่าวด้วยแล้วนะครับตั้งแต่ฉบับทีวีที่ได้พูดก็ได้เรียนไปแล้วผมยังยืนยันนะครับว่าเรายังรักษาจุดอธิปไตยของเราทุกส่วนแม้กระทั่งผมเข้ามาลดกำลังจะลดกำลังกองทัพเนี่ยก็ยังบอกเขาว่าลดให้ได้ประสิทธิภาพอย่างน้อยขั้นต่ำเราต้องสามารถปกป้องอธิปไตยของประเทศได้แล้วส่วนเกินที่เป็นไขมันก็รีดออกซะแล้วก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาแทนกำลังคนก็จะแก้ปัญหาได้เพราะนั้นผมว่าต้องดูเจตนาแล้วก็ค่อยๆเข้าใจไม่งั้นเราจะตกเป็นเหยื่อ